สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 126 นะครับณดาวของตระกูลนวดลันซานในเวลานี้นวดลันซานนั้นก็ได้เฝ้าสังเกตการยานที่กำลังไปบุกโลกอยู่และเพียงไม่นานสัญญาณชีพของเตอร์เวิร์นนั้นก็ได้หายไปเหลือ 0% นวดลันซานที่ได้เห็นนั้นก็ตกใจและคิดว่านี่มันเป็นไปได้อย่างไรจากนั้นนวดลันซานก็พยายามติดต่อไปหาไปคาลัวให้รายงานสถานการณ์แต่ทางด้านไปฮาลัวนั้นสัญญาณชีพก็หายไปด้วยเช่นเดียวกันมันจึงทำให้นวดลันซานนั้นโกรธเอามากๆและก็ได้ระเบิดพลังออกมาตัดมาที่ดาวอังคารที่ในเวลานี้พวกหลัวเฟิงนั้นก็พยายามฝึกฝนร่วมกันดูโดยการดูดซับคริสตัลหมูหยาจากนั้นสถานการณ์ที่หลัวเฟิงก็ได้นึกย้อนไปก่อนหน้านี้ที่เขานั้นก็ได้ให้ตี้ฟานไปประจำที่ดาวไปหลันเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของดาวที่อยู่ใกล้เคียงและเพื่อไม่ให้กองกำลังอื่นมาบุกโลกได้และหากมีความผิดปกติก็ให้รายงานมาที่ตนทันทีกลับมาที่สถานการณ์ปัจจุบันเลยชินจึงได้ถามหลัวเฟิงไปว่าหลัวเฟิงนั้นได้รอดจากการถูกปืนเลเซอร์นั้นยิงได้อย่างไรและแถมยังฟื้นตัวเร็วมากหลัวเฟิงที่ได้ยินคำถามนี้ก็ถึงกับไปไม่เป็นก็ได้แต่อ้ำอึ้งไม่มีคำตอบให้กับทางเลยชินบาบาตะที่ได้รู้สึกว่าหลัวเฟิงกำลังจะถึงทางตันแล้วนางจึงออกมาช่วยหลัวเฟิงโดยการต่อว่าเหลยชินพร้อมกับบอกไปว่านางนั้นได้ใช้วิธีลับของดาวอุกกาบาตทมิฬจากนั้นก็ได้หันไปต่อว่าหลัวเฟิงว่าต่อไปอย่าใช้กลยุทธ์ในการเอาตัวเองนั้นไปถูกทำลายด้วยจากนั้นไปคาลัวก็ได้สแกนสมองอากูและอีกคนที่ได้เข้าทีมมาใหม่ซึ่งไปคาลัวเขานั้นก็ได้สงสัยว่าไม่มีตาสาบานแห่งจิตวิญญาณหรือไบโอชิปเลยหลัวเฟิงเองจึงได้ตอบไปคาลัวไปว่าเขานั้นไม่ใช่ทาสแต่พวกเขานั้นคือพันธมิตรที่สามารถไว้ใจซึ่งกันและกันได้การมีทาสเป็นสิ่งที่แย่ในจักรวาลซึ่งทางด้านไปคาลัวเขานั้นก็ได้คิดว่าพันธมิตรอย่างนั้นหรือหลัวเฟิงจึงได้บอกไปคาลัวเสริมไปอีกว่าการที่จะมาเป็นพันธมิตรนั้นไปคาลัวต้องเอาชนะด้วยตนเองซึ่งไปคาลัวเขานั้นก็ได้เข้าใจแล้วจากนั้นหลัวเฟิงจึงได้ถามไปคาลัวไปอีกว่าแผนการต่อไปของนวดหลันซานนั้นคืออะไรหลังจากที่ล้มเหลวแล้วซึ่งไปคาลัวเขานั้นก็ไม่รู้แต่การที่เขาถูกส่งมาที่นี่นอกจากการยึดครองโลกแล้วยังมีเป้าหมายที่สำคัญอยู่อีกอย่างซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าซากอารยธรรมหมายเลขหนึ่งยานของเผ่าจักรกลหลังจากที่หลัวเฟิงได้ข้อมูลแล้วพวกของหลัวเฟิงก็พากันตรงมายังยานของเผ่าจักรกลทันทีหลังจากที่มาถึงแล้วไปคาลัวเขานั้นก็ได้คิดว่านี่คือการแข่งขันของเผ่าจักรกลอย่างนั้นหรือหลัวเฟิงจึงได้สงสัยว่าแข่งขันอะไรบาบาตานางจึงได้อธิบายว่าการแข่งขันของเผ่าจักรกลนั้นก็คือการว่าใครนั้นจะมีระดับเทคโนโลยีที่สูงสุดเผ่าจักรกลทุกคนนั้นมีความชาญฉลาดซึ่งเจ้าของยานลำนี้ก่อนที่เขาจะตายนั้นได้วางระบบป้องกันเอาไว้และระบบการป้องกันของมันนั้นก็อยู่ระดับดีเป็นอย่างน้อยซึ่งผู้ที่ไม่สามารถทนการป้องกันนี้ได้ก็จะไม่สามารถเข้าไปได้หลัวเฟิงจึงได้สงสัยว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะบาบาตาจึงได้บอกไปว่ามีวิธีเดียวเท่านั้นต้องเสียบชิปที่นางนั้นกำลังจะให้เข้าไปเท่านั้นนางนั้นถึงจะแฮกระบบของยานได้ซึ่งทางด้านไปคาลัวก็จะอาสาเข้าไปเองเพราะว่าเขานั้นได้อยู่ที่ระดับจักรวาลขั้น8ซึ่งทางด้านหลัวเฟิงก็ได้ตกลงและก็บอกกับทางด้านไปคาลัวไปอีกว่าหากมีอะไรผิดปกติก็ให้รีบถอยออกมาทันทีจากนั้นไปคาลัวก็ได้พุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็วและก็ได้ผ่านด่านป้องกันด่านแรกเข้าไปในยานได้และก็เดินเข้าไปต่อที่ใจกลางของยานซึ่งหลังจากที่ไปคาลัวได้เข้ามาที่ใจกลางของยานแล้วก็ต้องเจอกับกับดักอีกครั้งและทางไปคาลัวเขานั้นก็ได้หลบหลีกด้วยความเร็วของตนเองซึ่งเขานั้นก็ได้ถูกโจมตีอยู่บ้างแต่ก็ไม่เป็นอะไร สุดท้ายแล้วไปคาลัวก็ได้ผ่านมาได้และก็ได้เข้าไปปิดระบบป้องกันของยานทั้งหมดหลังจากที่ไปคาลัวได้ทำลายระบบป้องกันแล้วเขานั้นก็ได้เดินไปในส่วนถัดไปและก็ได้ไปเจอประตูวาร์ปจากนั้นไปคาลัวก็ได้ถูกวาร์ปไปยังห้องควบคุมทางด้านพวกหลัวเฟิงที่เห็นวี่แววของไปคาลัวนั้นเงียบไปก็พากันเป็นกังวลและไม่นานทางด้านไปคาลัวนั้นก็ได้ติดต่อกลับมาว่าตัวของเขานั้นได้ทำสำเร็จแล้วบาบาตานางจึงไม่รอช้าเข้าแฮกระบบและตัดระบบป้องกันของยานทันทีจากนั้นพวกหลัวเฟิงก็พากันเข้าไปในยานซึ่งหลังจากได้เข้ามาแล้วบาบาตานางนั้นก็ต้องการที่จะดูระบบป้องกันของยานก่อนและจากนั้นนางก็ได้ทำการเปิดระบบป้องกันทันทีซึ่งหลังจากที่เห็นระบบป้องกันแล้วบาบาตานางก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่ระดับสูงขนาดนี้ซึ่งระบบป้องกันนี้มันก็สามารถต้านทานการโจมตีระดับ E9 ได้เลยชินที่ได้ยินก็สงสัยว่าระดับ E9 คืออะไรบาบาตานางจึงได้ให้คำตอบว่ามันสามารถป้องกันศัตรูที่อยู่ระดับอมตะได้พวกหลัวเฟิงก็พากันตกตะลึงทันทีและคิดว่ามันแข็งแกร่งขนาดนั้นเชียวซึ่งบาบาตานางก็ได้ตรวจเช็คระบบไปเรื่อยๆและระบบการขับเคลื่อนก็ยังสมบูรณ์อยู่และหลังจากที่บาบาตาได้เห็นระบบแล้วนางก็คิดว่าความเร็วและความยืดหยุ่นนั้นไม่แพ้ให้กับยานของดาวอุกกาบาตทมิฬแน่นอนจากนั้นก็ได้ทำการตรวจสอบระบบอาวุธซึ่งมันก็มีปืนเลเซอร์ระดับ E3 ถึง 9 กระบอกและก็ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นบาบาตานางก็ไปเจอเข้ากับปืนใหญ่หลักที่สามารถพิฆาตดาวได้และมันก็มีถึง 3 กระบอกซึ่งปืนหลักพิฆาตดาวนี้มันก็สามารถยิงหนึ่งนะสามารถทำลายดวงดาวได้ถึง1ดวงพวกหลัวเฟิงที่ได้เห็นก็ต่างพากันตกตะลึงกับสิ่งนี้จากนั้นบาบาตาก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่าสมบัติที่อยู่ในยานนี้ถ้าเทียบกับสมบัติที่อยู่ในโลกซ้อนโลกแล้วในยานนี้ก็ยังสูงลิบลิ่วซึ่งพวกหลัวเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นก็พากันเนื้อเต้นเป็นอย่างมากแต่คนที่เนื้อเต้นยิ่งกว่าก็คือบาบาตะเพราะว่านางนั้นก็อยากจะทดสอบระบบของยานลำนี้หน่อยและในจังหวะที่บาบาตะกำลังตรวจสอบระบบของยานอยู่นั้นนางก็ได้แจ้งเตือนกับพวกหลัวเฟิงว่าได้มียานอวกาศเข้ามาใกล้โลก2ลำซึ่งหลัวเฟิงที่ได้ยินก็คิดว่ายานของนวลหลันซานมาถึงเร็วขนาดนี้เชียวและทางด้านไปคาลัวก็ได้บอกว่ามันไม่ใช่นี่มันไม่ใช่ยานของตระกูลนวลหลันซานจากนั้นทางพี่ใหญ่หงเขาก็ได้บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นนอกจากยานของตระกูลนวลหลันซานแล้วก็ได้มีอีก2ลำที่ตรงมาทางโลกแต่ระดับการคุกคามนั้นค่อนข้างต่ำซึ่งบาบาตานางก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่าตำแหน่งของโลกนั้นถูกเปิดเผยแล้วต่อไปจะมีอิทธิพลต่างๆทะลักเข้ามายังโลกซึ่งบาบาตาก็เกรงว่าพวกหลัวเฟิงนั้นจะได้ใช้ชีวิตอย่างอกสั่นขวัญผวาพวกหลัวเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นก็พากันกลุ้มใจเป็นอย่างมากจากนั้นพวกหลัวเฟิงก็ได้ตรงออกมาอย่างนอกโลกเพื่อมาต้อนรับยานที่กำลังมุ่งเข้ามาบาบาตาที่ได้สแกนดูยานของศัตรูแล้วก็ได้บอกกับหลัวเฟิงว่าลูกเรือทั้งหมดนั้นอยู่ที่ระดับดาวฤกษ์และระดับของยานนั้นก็ไม่สูงมากนักพร้อมกับถามหลัวเฟิงว่าจะให้แฮกยานพวกมันเลยไหมซึ่งหลัวเฟิงก็ได้ตอบว่าไม่ต้องหลัวเฟิงจึงได้สั่งการไปคาลัวนั้นออกไปจัดการยานของผู้ลุกลานที่ได้ตรงเข้ามาอย่างรวดเร็วจู่ๆก็ได้ชนเข้ากับไปคาลัวและก็ได้ถูกไปคาลัวนั้นถีบกระเด็นถอยหลังกลับไป จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้เรียกพวกมันนั้นออกมาพบกับตนเอง ซึ่งทางด้านผู้ลุกลานนั้นก็คิดว่าพวกหลัวเฟิงนั้นจะอวดดีเกินไปแล้ว จึงได้กำลังจะยิงเลเซอร์ออกจากยานไปโจมตีพวกหลัวเฟิง แต่ทันใดนั้นก็โดนการโจมตีจากไปคาลัวอีกครั้ง จึงส่งผลให้ยานนั้นไม่สามารถยิงปืนเลเซอร์ได้ พวกมันที่ได้พากันหวาดกลัวในตอนนี้ จึงส่งคนของตัวเองนั้นออกมาหนึ่งคนเพื่อเจรจา ซึ่งพวกมันนั้นก็ได้บอกว่าพวกมันนั้นมาจากตระกูลบัวเธอเลย จากจักรวรรดิขุนเขามังกรดำและหลัวเฟิงก็ได้แนะนำตัวไปเหมือนกันว่า เขานั้นเป็นผู้ปกครองโลกหลัวเฟิง และก็อยู่ในสังกัดของเขาสามขวาน พร้อมกับก็ได้บอกไปอีกว่าในที่แห่งนี้ห้ามคนภายนอกนั้นเข้ามา หากว่าบูมบามเข้ามานั้น ไม่เพียงแค่หลัวเฟิงจะลงโทษ เขาสามขวานก็จะลงโทษเช่นเดียวกัน พวกมันที่ได้ยินแบบนั้นก็ต่างพากันรีบถอยกลับทันที ซึ่งทางด้านเลยชินเขาก็คิดว่าต่อไปอิทธิพลต่างๆนั้นก็จะได้รู้แล้วว่าพวกหลัวเฟิงนั้นได้มีผู้ช่วยเป็นระดับอวกาศ แม้แต่นวลลันซานก็ไม่กล้าจะเข้าพื้นที่นี้อย่างง่ายๆ จากนั้นหมอก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับบอกเลยชินไปว่าเลยชินนั้นยังอ่อนแอเกินไปทำได้แค่ป้องกันพวกปลาซิวปลาสร้อยเท่านั้น แล้วนี่ข่าวก็ได้แพร่ออกไปแล้ว มันจะดึงดูดผู้ที่แข็งแกร่งมากขึ้นมาสนใจ จากนั้นหมอก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่า เพื่อที่จะปกป้องโลกแล้ว เลยชินต้องเริ่มฝึกกับตนเองอย่างหนักได้แล้ว ซึ่งบาบาตานางก็ได้แทรกขึ้นมาว่าจะเอาแต่ฝึกเลื่อนระดับ2ระดับมันจะไปสู้ผู้ที่แข็งแกร่งได้อย่างไร ซึ่งทางด้านหมอกนั้นก็ได้เถียงว่านอกจากฝึกแล้วจะให้ทำอะไรอีก และในจังหวะที่ทางด้านบาบาตาและทางหมอกนั้นได้ทะเลาะกันอาทูคานางก็ได้ไปดูเศษซากยานที่ยานที่บุกมาเมื่อคู่ได้ถูกโจมตีไปก่อนหน้านี้ และก็ได้ไปพบเข้ากับชิปบางอย่าง หลัวเฟิงจึงได้เอามาเปิดดู บาบาตาที่ได้เห็นข้อมูลก็คิดว่ามันมีวิธีนี้อยู่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่ 126 โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย และก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ ซึ่งตัวกับผมเองก็จะไปอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์ของทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ